ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง channel ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาพบกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ท่านรวยแล้ว ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาได้เจอคลิปนี้ แสดงว่าท่านมีบุญวาสนา ดวงพ้นเคราะห์แล้ว สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัยให้ท่านนั้นมีโชคลาภ มั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินแสนเงินล้าน เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ คำทำนายต่อไปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
สี่ราศี ฟ้าเปลี่ยนดวง รับทรัพย์เต็มกระเป๋า สิ้นสุดความจน เจอแต่ความรวย จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนกันบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับหนึ่ง ราศีเมถุน ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆของมีคม เพราะดวงอังคารยังฉายแสงทำให้คุณนั้นจะมีโอกาสที่จะได้รับเรื่องใหญ่โต แต่บอกเลยว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เปรียบเทียบกับการเงินแล้ว ดวงการเงินเฮงสุดขีด มีโอกาสมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทองแน่ การงานก็เกิดความราบรื่น ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ แสดงผลงานโดดเด่น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงความรัก คนมีคู่ แฟนอาจจะไม่ค่อยอยู่ด้วยกัน ส่วนคนโสด มีโอกาสหัวใจกระชุ่มกระชวย เคล็ดลับเสริมดวง สักการะหรือไหว้หลวงพ่อโต จะมีโอกาสเสริมดวงเฮงทางด้านการงานและการเงิน 2. ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎ การงาน ความปังกำลังมา ตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงการงานขึ้นเลิศ ใครมีแผนทำอะไร จงรีบลงมือทำ การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ความอวยยศจะมีโอกาสเกิดขึ้น หรือใครมีการที่จะลงทุน มีโปรเจกต์อะไรอยู่ บอกเลยว่าลงมือทำได้เลย จะมีชื่อเสียง มีความโดดเด่น และมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่ การเงินของชาวราศีนี้มีโอกาสที่จะมีเงินไหลมาเทมา การจับจ่ายใช้สอยเริ่มลดน้อยลง มีแต่รับทรัพย์รัวๆ บอกเลยว่าจะโชคดีในเรื่องของเงินเงินทองทองอีกด้วย การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างจะช่วยเสริมดวงชะตาให้มีโอกาสรับทรัพย์มากยิ่งขึ้น เคล็ดลับเสริมดวง การถวายค่าไฟ ถวายหลอดไฟ ซื้อธูปเทียนถวายพระ จะทำให้ชีวิตของคุณมีแสงสว่าง อันดับ 3 ชาวราศีสิงห์ การงานดาวพฤหัสยังเลิศอยู่ เพราะดวงชะตาของคุณผู้ใหญ่ยังเมตตา ยังเอ็นดู ยังคอยป้อนงาน มีโอกาสที่งานของคุณจะเข้ามาเรื่อยๆ งานไม่ยุ่งยาก และจะมีโอกาสที่หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ อย่าใช้อารมณ์ส่วนตัว มิฉะนั้นจะทำให้งานพังได้ ส่วนการเงินมีโอกาสรับช่องทางหรือเพิ่มช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ ทำให้มีโอกาสรับทรัพย์เพิ่มมากขึ้น ดวงการเงินบอกเลยว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดี การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสลุ้นเช่นเดียวกัน ส่วนเคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีนี้ ให้ทานหรือปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบือ ขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร อานิสงส์ผลบุญจะทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นมีความก้าวหน้าและสำเร็จดังปรารถนา 4. ราศีกัน การงาน งานด้านเจรจา งานพูด จะมีโอกาสที่คนจะเอ็นดูและประสบความสำเร็จ พูดอะไรได้อย่างนั้น พูดเงินได้เงิน พูดทองได้ทอง ใครที่ทำธุรกิจค้าขาย บอกเลยว่าปัง ธุรกิจออนไลน์ ของสวยงาม จะมีโอกาสที่จะดังและสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล การเงินของคุณจะมีโอกาสที่เงินทองไหลมาเทมา เรียกได้ว่าคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง จะประสบความสำเร็จมากกว่าช่วงที่ผ่านมา หนี้สินที่เคยมีนั้นกำลังจะเริ่มลดน้อยลงแล้ว คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้น เคล็ดลับเสริมดวง การไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ จะทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นเกิดไปในทิศทางที่ดี อุปสรรคปัญหาลดลง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ